สวัสดีชาวโลกครับ วันนี้อยู่กับ Honda CR-Z Turbo ลุย คันนี้ boost ประมาณจุดหกนะครับ เราใช้ MAP Sensor สี่ บาร์ของ Toyota Vigo Champ นะ แล้วก็สเกลใหม่เลยเรียบร้อยเดี๋ยวลุยกันทำเป็น Speed Density ยกเลิก Mass Air Flow แล้วเราสร้างตารางจูนหัวฉีดใหม่ จะพาไปดู อ่ะลุยพร้อมรบ แล้วเราจะล็อกรอบไปตั้งแต่รอบต่ำๆแล้วไล่มาตั้งแต่พันรอบสองพันรอบแล้วเราก็มาเช็ค wideband ดูว่าส่วนผสมเป็นยังไง มี boost เท่าไหร่ โหลดเท่าไหร่ เราสามารถเช็คได้หมด แล้วเราเก็บ log ได้ เราเพิ่มรอบได้ สมมติเพิ่มไปสองพันห้า ล็อกไปทำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ จนได้ทุกช่วงรอบทุกช่วงโหลด เก็บ Data Log ไว้เราจะได้ปรับน้ำมันได้ทุกช่วง เพราะบางช่วงเนี่ยอยู่บนถนนนะเราอาจจะไม่เห็นเลย อ๋อวัดมาแล้ว Run แรกที่เราได้แค่ สองร้อยเก้า ครับ เพราะว่าผมมาทำ steady state ล็อกรอบแล้วเช็คโหลดเยอะมาก intake air temp เลยสูงนะ เราเสียองศาจุดระเบิดไปประมาณ สอง องศา แล้วก็ เอ่อ ไอ ดีก็ร้อนด้วยนะครับ อีก run ก็คือปรับเรื่องน้ำมันนิดหน่อย นะ ก็ใช้ lambda ประมาณจุดเจ็ดสองนะครับ boost ประมาณจุดหกทำ boost cut ไปจุดแปด นะองศาจุดระเบิดที่อยู่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ องศาไม่เยอะ ก็ถือว่าปลอดภัยครับ ตามนี้ ขับสนุกเลย แล้วก็ขับเนียนเลย เราเช็คทุกโหลดจริงๆ ตอนนี้เป็นตาราง lambda ตอนนี้นะครับ ก็เป็นตารางจูนที่เราสร้างขึ้นมาใหม่ นะ แล้วก็อันนี้ตารางองศาจุดระเบิด low high องศาจุดระเบิดใช้ไม่เยอะนะครับ ส่วนอันนี้เนี่ยเป็นตารางที่เอาไว้บอก E C U ว่า knock limited ตอนไหน นะครับ ก็สร้างใหม่ยืดใหม่เหมือนกัน อ่ะส่วนอันนี้ตาราง Speed Density ที่เอาไปคุมหัวฉีดนะครับ เราไม่ได้ใช้ Mass Air Flow เดิมนะ เยี่ยมเลย ตามนั้นเลยครับ สนใจติดต่อมาได้เลย XGN Performance สวัสดีครับ